นี่คือการเผาแกลบแบบไร้ควันนะฮะใส่แกลบให้เต็มนะครับเปิดพัดลม แล้วก็เอาใบไม้ประมาณห้าใบจุด แล้วก็พอมันเริ่มติดดีแล้วก็ครอบปิดฝา
โอเคเลย
หลังจากทำได้หนึ่งชั่วโมงพอปิดฝาเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเกิด ไอตรงนี้ปิดให้สนิทเนาะล็อกให้เรียบร้อยแล้วมันก็จะเกิดไอตัวนี้ไอตัวนี้เราไว้สามารถต้มอะไรได้ด้วยครับ แต่ผมใช้ใช้ในการต้มไม้ไผ่ ต้มไม้ไผ่เพื่อจะทำต้นพันธุ์ไม้ไผ่อยู่ได้นานคือไล่ไล่แป้งในไม้ไผ่ออกครับจะอยู่ได้นานขึ้น ครับข้อดีของการใช้ไบโอชาตัวนี้ครับ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการ ดูดซับธาตุอาหารในดินนะเข้ามาอยู่ในตัวเขาเพราะมันมีรูพรุนใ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 นไบโอชาดูดซับธาตุอาหารเข้ามาอยู่ในตัวเขาแล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมา และอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ่านไบโอชาตัวนี้เมื่อใส่เข้าไปในดินแล้วเนี่ยผสมกับปุ๋ยคอกเราใส่ในดินแล้วเนี่ยมันจะมีภาวะทำให้ดินเป็นด่าง โดยที่
อันนี้คือเขาไปใช้ปุ๋ยพริกไทย
การสร้างดินให้เป็นด่างเนี่ยเราใช้
ปุ๋ยพริกไทย
วิธีอะไรครับ โดโลไมต์ใช่ไหม การปรับใช้โดโลไมต์หรือว่าปูนขาวใช่ไหมครับแต่โดโลไมต์กับปูนขาวมีอะไรครับมีแคลเซียมอยู่ในนั้นใช่ไหมแคลเซียมกับแมกนีเซียมซึ่งแคลเซียมกับแมกนีเซียมตัวนี้เนี่ยมันจะไปขัดขวางการทำงานของโพแทสเซียม ทำให้ต้นไม้มีการ stunt เกิดขึ้น ช่วงหนึ่งก็คือหยุดการ การการดูดซับเคขึ้นไปบนต้นได้เพราะว่ามันมีตัวมันมีแคลเซียมและแมกนีเซียมอยู่แต่การปรับปรุงดินโดยใช้ไบโอชาตัวนี้ครับเพื่อสร้างความเป็นด่างเนี่ยจะไม่มีการยับยั้งของเคเลยครับเพราะในตัวมันมันมีเคพัดอยู่ เนี่ยครับหน้า ใช่ครับนี่เนี่ย ในดินเนี่ยมันจะมีตัว K บวกอยู่แล้วก็แคลเซียมบวกด้วยนะครับในตัวของมันเองนะ ครับแล้วทำให้เกิดภาวะ รากเน่าโคนเน่าต่ำ ในพืชนะครับโดยเฉพาะพริกไทยนะใช้กับพวกทุเรียนก็ได้นะครับประมาณนั้น
ผสมลงไป ในหลุมปลูก
ในปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอก รำข้าวไตโคโดมาผสมเข้าไปเลย นะครับแล้วก็เอาไปใส่อัตราใช้ก็นิดเดียวครับให้มันพอแบบ ให้มันพอมีครับไม่ต้องเยอะมากครับใส่เข้าไปเขาจะช่วยในการแอบสอบพวกธาตุอาหารอะไรพวกนี้ได้เยอะมากครับ ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้คือปุ๋ยคอกไตโคโดมารำข้าว
ตาส่วนผสมนี้เท่าไหร่
ปุ๋ยคอกร้อยกิโล รำข้าวสี่กิโลไตโคโดมาหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยประมาณสิบกิโล ครับต่อหนึ่งโดสนะครับเราก็ทอนทอนอัตราส่วนเอาได้ครับ ใช้คำว่าหนึ่งต่อสี่ต่อร้อยก็ได้
อ่า
ก็คือไตรโคเดอร์มาหนึ่งส่วน รำข้าวสี่ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกร้อยร้อยกิโล พวกพวก เนี้ยพวกแกลบพวกเนี้ยก็จะมีขายทั่วไปนะเอาแกลบดิบธรรมดานะขอเป็นแกลบใหม่นิดนึงพอเผาเสร็จปุ๊บ พอวิธีการที่จะรู้ว่ามันจะไปถึงไหนแล้วเนี่ยเราใช้น้ำพรมเอา เราจะใช้ตัวฟอกกี้ตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ฉีดไปเรื่อย ฉีดไปเรื่อย ถ้าเกิดว่ามันไปถึงข้างล่างสุดแล้วเนี่ยก็คือ แล้วก็ปิดไฟเอ้ปิดปิดพัดลมเลยนะครับแล้วก็เปิดฝาค่อยๆเปิดนะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาพลั่วเนี่ยจ้วงปุ๊บแล้วก็มาใส่ในน้ำดับไฟเลย วิธีการนี้จะลดการเกิดเถ้าได้มากเลยครับ และควันตัวนี้ถ้าเราเผาประมาณแปดโมงควันตัวนี้มันจะลอยไปถึงข้างหลังนู้นนะมันจะไปสร้างคาร์บอนให้กับพืชตอนช่วงสังเคราะห์แสงด้วยครับ ใส่เต็มเลยครับเต็มอัดแน่นเลยคือพอจุดเสร็จปิดไฟปุ๊บปิดปิดฝาตรงนี้เสร็จปุ๊บนับไปเลยหนึ่งชั่วโมง กระสอบที่ใช้ก็ต้องเป็นกระสอบที่ระบายน้ำได้ครับ เนี่ยแบบนี้ฮะกระสอบจะมีสองแบบเนาะ กระสอบที่เป็นเคลือบแบบนี้นะครับกับกระสอบที่เป็น ที่เป็นระบายน้ำได้นะเราจะใส่สอบกระสอบที่เป็นระบายน้ำได้ไว้นะครับระบายน้ำดีมากเลยครับผมเอาตัวนี้แหละไปทำเป็นวัสดุปลูกต้นพันธุ์ด้วยต้นพันธุ์ก็จะออกรากได้ดี